ลืมนะเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะ9ดอกจุดได้ทุกวันหรือว่าวันเกิดตัวเองก็ได้นะคะหรือว่า16หรือ21ดอกจุดวันพระนะคะ36ดอกจุดวันสำคัญสำคัญวันที่ดวงดาวย้ายวันพระพิฆเนศวัน แม่นางกวักวันท้าวเวสสุวรรณวันอะไรก็ได้ที่เป็นวันมงคล
วันที่เขาเรียกว่ามงคลพลังเยอะ
ใช่หรือเป็นวันที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาใหญ่ๆนะคะทุกคนเป็นการเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่จำเป็นต้องจุด36ดอกทุกวันนะคะเดี๋ยวข้างๆบ้านเขาจะด่าเอานะคะ
ๆ แต่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จุดได้
เพราะว่าควันเข้าบ้านเขาแต่ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จุดได้ถ้าบ้านคุณมีธูปเยอะถ้าข้างบ้านคุณไม่บ่นถ้าคุณมีสถานที่ได้หมดนะคะอันนี้ก็บอกเอาไว้แต่ถ้าเกิดว่าบ้านเราไม่มีสถานที่เหมือนครูบอกให้เอาน้ำหอมวนนะคะแล้วให้อธิษฐานจิตว่าในมือของข้าพเจ้านี้มีดอกไม้ธูปเทียนนะคะเพราะสมัยก่อนไม่มีเนาะพี่อูเนาะเพิ่งจะมี
ฮะจุดได้จุดได้ มีแต่ดอกไม้
วิวัฒนาการมีแต่ดอกไม้เพิ่งจะมีแบบว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนเราอะค่ะก็อย่างที่บอกค่ะน้ำหอมก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเหมือนกันแต่เป็นกุศโลบายด้านบุญเหมือนธูปเทียนก็เป็นกุศโลบายด้านบุญเหมือนกันนะคะ